สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม พญาเล็บครุฑ หรือกระจับเงินกระจับทอง อันนี้เลี่ยมพลาสติกไว้นะครับ จะเป็นเหมือนเล็บนะครับ ด้านล่าง ส่วนด้านหลัง เกจิอาจารย์นำมาปิดทองนะครับ และปลุกเสกให้นะครับ เป็นเครื่องรางมหามงคลนะครับ โบราณเชื่อว่า เป็นเครื่องรางมหามงคล มหาอำนาจ เป็นผลไม้ มักขึ้นในป่า จะมีสองสี สีดำจะเป็นตัวผู้ สีขาวจะเป็นตัวเมีย ความเชื่อสมัยโบราณเชื่อว่า บ้านหลังใด มีพญาเล็บครุฑ ไว้บูชาภายในบ้าน จะมีอำนาจวาสนา ดุจดังพญาครุฑ ทำกิจการการงานรุ่งเรือง เกี่ยวเงินเกี่ยวทองเข้าบ้าน คนส่วนมาก นิยมเรียกว่า กระจับเงินกระจับทอง เล็บครุฑถือเป็นของทนสิทธิ์จากธรรมชาตินะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัว สามารถป้องกันภูตผีปีศาจ มนต์ดำ คุณไสยต่างๆ นับว่าเป็นของ หายาก ยิ่งเกจิอาจารย์ นำมาปลุกเสก จะเพิ่มอานุภาพเข้าไปอีก โบราณเชื่อว่า สีดำตัวผู้ มีพุทธคุณด้านปกป้อง คุ้มกันภัยอันตราย เสริมดวงเสริมโชค เสริมบารมี เป็นสง่าราศีกับผู้ครอบครอง ป้องกันสัตว์ร้าย เขี้ยวงา ส่วนสีขาว ตัวเมีย พุทธคุณดูดทรัพย์ ดูดโชคดูดลาภ เรียกเงินเรียกทอง นำพาความร่ำรวย กิจการการงานราบรื่น ไม่ติดขัด ปัจจุบัน มีการนำต้นพญาเล็บครุฑ นำมาปลูก มีลักษณะต้นคล้ายต้นมะเขือ ความสูงเฉลี่ย หนึ่งจุดห้า เมตร นำมาทำเป็นไม้ประดับ สวยงาม สรรพคุณทางยา น้ำคั้นจากใบ ใช้แก้โรคลมบ้าหมู วัณโรค อาการเจ็บคอ รากใช้ต้มเพื่อแก้พิษ แมลงสัตว์กัดต่อย ใบนำมาบดตำ แก้ผดผื่นคัน โรคผิวหนังกลากเกลื้อน ใครเจอก็เก็บบูชาได้นะครับ โบราณเชื่อว่า มีพุทธคุณโดยไม่ต้องปลุกเสกนะครับ หรือใครจะนำไปให้เกจิอาจารย์ ปลุกเสกให้ก็ได้นะครับ มีขนาดไม่ใหญ่ สามารถพกบูชาได้นะครับ ติดตัวหรือติดบ้านเรือนไว้ได้นะครับ วันนี้ก็พามาชม พญาเล็บครุฑ หรือกระจับเงินกระจับทอง เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ